สวัสดีครับเดี๋ยวผมกับช่องบาสหนึ่งสองสามนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมโลบไม่ใช่โลบอกบ้านนึงอ่ะผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับผม Free Fire แล้วผม ผมจะมาเล่น Free Fire Holiday ผมจะเล่น Free Fire นะซึ่งไอหมอนี่มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ สวยแตกไปดี <laughs> นะครับผม ใครอยากเล่นกับผมมันก็จะมีชื่อผมอยู่นะซึ่งทุกคนดูสิผมได้เล่นสไนป์เป็นครั้งแรก โอ้ผมตาย ผมตายแล้วผม รู้สึกไม่ค่อยจะถนัดมากนะ อืมไม่ค่อยถนัดเลยติดของ วัยรุ่น เอฟ เอฟ แล้วนะ แตก โอ้ โห ไม่ ขอปรับแป๊บหนึ่ง รู้สึกแปลกๆกับผม โอ้ ก็ไม่ตายดิ เออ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  โอ้ผมตาย อืม โอ้ ตายแน่เลย โอ้ อึบอึบโอเค ดูนะดูนะ แตกไปเลยดีครับน้องน้องน้อง ผมเป็นไร โอ้ เม็ดเดียว เออ สโคปกระโดดยิง เอาเว้ย ทำไมผมตายอ่ะ มันเล่นยากมากเลยอ่ะไม่ได้ยากดิมันเล่นง่ายแต่แค่ว่าผมเล่นกากนะดิ ใครอยากจะมาช่วยแบกแรงผมนะก็ได้นะ สมัยอีกแล้วดิ เจ็บมือ แบบหมูมาในนะพี่จะบอกเราข้าง โอ้โห หมู